สวัสดีครับ ตีคุงรายงานตัว ขอต้อนรับเข้าสู่ Dynotech Channel วันนี้ตีคุงจะมาสานต่อข้อสงสัยของผู้ชมทางบ้าน เกี่ยวกับเจ้าพลังงานทางเลือกตัวเด่นตัวนี้ นั่นก็คือ E85 นั่นเองครับสำหรับใครที่ยังกังวลเกี่ยวกับพลังงานตัวนี้ ว่าเติมไปแล้วรถจะแรงขึ้นหรือไม่ และต้องทำอะไรยังไงกับรถของเราบ้าง วันนี้พี่ติ๊บและตีคุงจะมาไขข้อสงสัยกันต่อจากเทปที่แล้ว ว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ
อ่ะคราวนี้พี่ติ๊บครับคำถามยอดฮิตมากเลยมีผู้ชมทางบ้านถามมาว่ารถที่เติม 95 เติม E10 E20 อยู่เนี่ย
ครับ
มาเติม E85 ปุ๊บเนี่ยได้เลยหรือเปล่าชัวร์เลยไหมรถจะดีขึ้นเลยไหมรถแรงขึ้นไหม
ถ้าเกิดสมมุติเป็นรถที่ไม่ได้รองรับ E85 มาจากโรงงานเนี่ยนะครับ ถามว่าเติมไปเลยได้ไหม เติมได้แต่ไม่ดี
เพราะอะไรครับทำไมถึงไม่ดีครับทั้งที่มันก็ประสิทธิภาพดีกว่า
ต้องเน้น เพราะว่านะครับด้วยความที่มันเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยปริมาณพลังงานเนี่ยของแอลกอฮอล์มันน้อยกว่าน้ำมันเบ็นซิน นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้เครื่องยนต์ที่ใช้ E85 เนี่ยแรงเท่าเดิมเนี่ยจะต้องมีการปรับจูนนะครับเพื่อใส่น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเพิ่มลงไป
ครับ ปรับที่ว่าปรับจูนนี่คือปรับจูนเลยครับ
อาจจะเป็นใส่กล่องเพิ่มนะครับ
อ๋อ
บางทีก็อาจจะเป็นชุด kit นะครับเป็นชุด E85 kit นะครับสำหรับรถที่ไม่ได้รองรับ
ชุดคิด
E85 จากโรงงาน
อ๋อ
นะครับหรือนะครับก็อาจจะเป็นกล่องแต่งไปเลยกล่องแต่งก็อาจจะเป็น
กล่องแต่งอย่างที่เราเห็นกันในคลิปไดโน่เนี่ยแหละครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วชุดคิดกับกล่องแต่งนี้ต่างกันยังไงครับ
ชุด kit เนี่ยมันจะเพิ่มปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างเดียวนะครับ
เพิ่มปริมาณในการฉีดแต่ละครั้งเข้าไปให้มากขึ้น
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าไม่ได้ปรับองศาไฟตามไปด้วย
ปรับองศาไฟก็คือการจุดระเบิดของหัวเทียน
นะครับ การจุดระเบิดของหัวเทียนนะครับไม่ได้ปรับตามไปด้วยเหมือนกับกล่องแต่ง
อ๋อ
ซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมเราก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าจะไม่ได้ประสิทธิภาพจาก
ครับผม
E85 เต็มร้อย
ก็คือยังไงก็ต้องได้รับการปรับจูนอย่างถูกวิธีด้วย
ปรับจูนนะครับ อย่างน้อยๆที่สุดก็คือต้องปรับน้ำมันนะครับ
ปรับน้ำมัน
แต่ว่าถ้าปรับองศาไฟได้ด้วยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นไปอีก
แล้วอากาศต้องปรับด้วยไหมครับ
อากาศไม่จำเป็นครับไม่ต้องปรับก็ได้
ไม่จำเป็นใช่ไหมอากาศก็คือปกติของเขาอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วใช่ถูกต้องครับ
อ๋ออย่างนี้ก็หลายคนสิครับที่ว่าเติม E85 แบบสมมติอยากเติมก็นึกจะไปเติมเลยคือไม่ได้
ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับอยากจะไปลองเนี่ยก็สามารถไปลองได้นะครับแต่ผมไม่แนะนำสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณจะรู้สึกว่ารถของคุณเนี่ยจะอืดลง
อืดลง
ใช่ครับจะอืดลงไม่ถึงอาจจะไม่ถึงกับพังซะทีเดียวแต่ถ้าขับไปนานๆนี่อันนี้ผมไม่การันตีนะเพราะผมยังไม่เคยลองนานขนาดนั้น
โอเค
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะต้องเนี่ยมาใส่ชุด E85 kit นะครับหรือเราต้องใส่กล่องซะหน่อย
กล่องแต่งกล่องนี้ก็มีทั้ง
ครับ ก็จะมี
หลากหลายรูปแบบ
หลากหลายรูปแบบหลากหลายราคานะครับมีตั้งแต่ไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับถึงหมื่นกว่าบาท2-3 หมื่นก็มีอันนั้นก็แล้วแต่ความต้องการ
กล่องนี้ก็คือจะมีกี่ประเภทครับ
กล่องเนี่ยจะมี2แบบนะครับก็เป็นกล่องพ่วงนะครับ
คืออะไรครับ กล่องพ่วงก็คือ
กล่องพ่วงก็คือที่เรียกว่า piggyback ก็คือหมายความว่าเรา
อ๋อ
เก็บกล่องเดิมไว้นะครับ
ครับผมกล่องที่มาจากโรงงาน
แล้วก็เอากล่อง กล่องเอาไว้อยู่นะครับแล้วเราก็เอากล่องตัวใหม่เนี่ยไป
ติดมากับตัวรถเลย
modify หรือปรับปรุงสัญญาณ ที่กล่องเดิมเนี่ยส่งออกมานะครับให้มันอาจจะมากขึ้นให้มันทำงานในรูปแบบที่เราต้องการใช่ครับ
อ๋อ ให้มันทำงาน ผสานกัน อ๋อครับ
กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นกล่อง standalone
standalone คือ
กล่อง standalone ก็คือหมายความว่าเป็นกล่องที่ไม่ต้องใช้คำสั่งจากกล่องเดิมแล้ว
เอากล่องของจากโรงงานออกไปเลยแล้วก็เอากล่อง
ออกต้อง
standalone เข้ามาใส่
แล้วกล่อง ครับแล้วก็คือกำหนดการจ่ายน้ำมันหรือการจ่ายองศาไฟจุดระเบิดด้วยตัวของ tuner เอง นะครับมันก็จะมีข้อดีก็คือว่า ในการประมวลผลเนี่ยมันไม่ต้องเสียเวลาซ้ำสองรอบ
อ๋อ
ไม่ต้องรอกล่องเดิมสั่งมาก่อนแล้วก็ modify สัญญาณใหม่แล้วก็ส่งไปอย่างนี้นะครับคือส่งตรงจากกล่อง ECU เราไปยังหัวฉีดหรือหัวเทียนเลย
ก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในคลิปต่างๆของ Dyno นะครับที่ลูกค้ามาใช้บริการนะครับก็จะมี before after ให้ดูถ้าสังเกตดีๆครับก่อนเติม E85 ก่อนจูนเป็นยังไงครับแรงม้าก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยอยู่ขนาดนี้พอเติม E85 ปุ๊บแรงม้าตกครับท่านผู้ชมเพราะว่า Dyno ที่เนี่ยเป็นอะไรที่เสถียร
ครับแม่นยำครับ
และวัดแม่นยำครับแม่นยำมากแล้วก็ออกมานี่เห็นเลยหลายท่านคือแบบเหมือนประมาณว่าคิดไปเองว่าเอ๊ะรถเราจะแรงไม่แรงแต่พอมันขึ้นตรงเนี้ยเห็นผลทันทีนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ เห็นผลชัดๆเลยครับเพราะว่าผมการันตีเพราะผมถ่ายทำอยู่เป็นพิธีกรให้กับลูกค้าหลายๆท่านนะบอกได้เลยครับว่ารถเดิมๆมาเนี่ยครับพอเปลี่ยน E85 จากสมมติแรงม้าอยู่ที่ 90 แรงม้าแต่พอเติมไปครับตกเห็นครับท่านผู้ชมตกจริงครับแต่พอได้รับการจูนจาก tuner นะครับแล้วก็ใส่กล่องเข้าไปเนี่ยแรงม้าขึ้นมานะครับมากกว่าเก่าอีกมากกว่าตอน standard อีกไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์นะครับแต่มันเป็นวิทยาศาสตร์ครับที่เราสามารถพิสูจน์ได้นะครับรถเดิมๆก็ดีอยู่แล้วครับไม่ใช่ไม่ดีแต่เราทำให้ดีกว่าครับก็บอกครับว่า Dynotech นี่ครับแรงจริงไม่ได้คิดไปเองด้วยนะครับวันนี้นะครับก็นี่เห็นอยู่ใช่ไหมครับว่าไอ้แก้วเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยท่านจะเห็นปริมาณของแก้วเนี้ยจะมากกว่านี้แต่ตอนนี้พอเวลาผ่านไปสังเกตไหมครับ
ตอนนี้มันจะขุ่นแล้วครับ
มันจะเริ่มขุ่นแล้วครับ
ครับ
นี่ครับมันจะเริ่มขุ่นมันจะเริ่มขุ่นมันจะขุ่นแล้วมันจะลดลงด้วยปริมาณจะน้อยลงเพราะเดี๋ยวเราจะมีภาพย้อนกลับไปให้ดูตอนแรกๆมันจะระเหยผมสงสัยครับพี่ติ๊บทำไมมันลดลงทั้งที่แอลกอฮอล์มันก็ตั้ง 85% มากกว่านี้ด้วยแต่ทำไมมันระเหยช้ากว่าครับ
หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบแต่จริงๆแล้วโดยคุณสมบัติทางเคมีเนี่ย เบ็นซินเนี่ยนะครับเป็นสารที่ระเหยที่อุณหภูมิต่ำกว่าแอลกอฮอล์ถ้าเกิดสมมติอุณหภูมิต่ำคือหมายความว่ามันระเหยเร็วกว่า
เบ็นซินนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าอุณหภูมิปกติเท่ากันเนี่ย
ครับ
เบ็นซินจะ
เบ็นซินจะระเหยเร็วกว่า
ระเหย เร็วกว่าแต่แอลกอฮอล์ก็ต้องช้ากว่า
แอลกอฮอล์ ใช่ครับถูกต้อง
อย่างนี้แอลกอฮอล์จะต้องระเหยในอุณหภูมิที่สูง
ถูกต้องครับใช่
อ๋อถ้าอุณหภูมิทั่วไปอย่าง28 29 30
ประมาณครับ
แต่ถ้าแบบในห้องเผาไหม้จุดระเบิดนี่ก็คือ
ก็ระเหยหมด
เต็มที่เลยอ๋อถึงเผาไหม้ได้ดีกว่านี่เอง
<laughs> ใช่ ครับ
ไม่แปลกครับบางท่านแบบอุ้ยแอลกอฮอล์เนี่ย 85% ต้องระเหยเร็วแต่ไม่ใช่ครับถ้าในอุณหภูมิเท่ากันเนี่ย น้ำมันปกติระเหยเร็วกว่าครับ
อืม
นี่ครับได้ความรู้ใหม่อีกแล้ว
คือ ครับคือจริงๆต้องเปรียบเทียบให้เห็นภาพนิดนึงนะครับว่า เอทานอลเนี่ยมันก็คือเหล้าคืออาจจะไม่ใช่เหล้าสัก100%นะครับแต่หมายถึงว่าวิธีการผลิตเนี่ยคือวิธีการเดียวกัน
ครับ อืม มาจาก การผลิตเดียวกัน
ใช่ ครับทีเนี้ยอยากจะให้ขอลองสังเกตดูหน่อยว่าถ้าเกิดสมมุติคุณไปกินเหล้าขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะครับคุณลองเทเหล้าลงในแก้วเนี่ยคุณทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยมันระเหยไหมครับ
ไม่ระเหยนะครับแต่หมดแล้วครับเพราะผมกินเรียบเลย
<laughs> ถูกต้องครับ
<laughs> อ๋อก็คือก็จริงเนาะสังเกต
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเอาเบนซินเนี่ยราดลงบนพื้นหรือใส่แก้วไว้ก็แล้วแต่นะครับ
แป๊บเดียว
ใช้เวลาไม่นานครับก็เดี๋ยวก็หมด
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับท่านผู้ชม
ครับ
วันนี้เราได้ความรู้มากเลยครับแต่ว่าความรู้นะครับของเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับท่านผู้ชมและเดี๋ยวคราวต่อไปถ้าท่านผู้ชมอยากทราบอะไรเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับ E85 เกี่ยวกับอะไรเงี้ยบอกกันมาได้ครับผมและพี่ติ๊บนะครับจะนำเสนอข้อมูลดีๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมนะครับแฟนคลับนะครับมีข้อสงสัยอยากทราบอะไรนะครับอยากให้เรานำเสนอเรื่องไหนนะครับฝากคำถามเข้ามาได้ครับเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจของเราก็คือ Facebook นะครับ /Dynotechthailand นะครับเร็วๆนี้แหละจะมีข้อมูลอะไรดีๆเด็ดๆบอกไว้ก่อนนะครับว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ตีคุงและพี่ติ๊บนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับและเทปต่อไปข้อมูลที่ตีคุงจะนำมาฝากนั้นบอกได้เลยครับว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอนคอยติดตามชมกันให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ตีคุงและพี่ติ๊บต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ได้ใน Dynotech Channel แรงจริงไม่ได้คิดไปเองครับผม